นะ งัวอยู่นี่เกือบ 2,000 กว่า งัวอยู่นี่ 2,000 กว่า นี่ เสเบิ่งตัวนี้ นี่แม่สาวนี่เท่าไหร่ละอ้ายนี่
ครับ20,000ครับ
ฮะ
20,000ครับ
20,000บ่
ครับ ห้องต่อได้เนี่ยน้อย
งัวนอนคอกที่นอ
ครับ
นอนคอกเล็บขาเล็บแข้งดี
ครับที่หมด
เออเอาเบิ่งกันพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับ ตอนนี้ขึ้นไลฟ์สดทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องครับเพราะว่า รักษาสถานะโปรไฟล์ เดี๋ยว โอ้เป็นหยังเสียงดังซุ่มนี่แหม 20,000บ่อ้ายบ่เออ 2,000 เด้อ 20,000 เบิ่งแข้งขาพี่น้องครับ ช่วงมื้อนี้เขาหางูเลี้ยงกันเนาะเขาหางูเลี้ยงกันขอพรรษาละหางูเลี้ยงกันน่ะ เออมีเบอร์โทรศัพท์บ่อ้าย มีเบอร์โทร
087ครับ
087
07
07
03
03
032ครับ
032งูเลี้ยงเด้อพี่น้องเฮ้ย ติดต่อได้พี่โทรมาหาเพิ่น เบิ่งเอาพี่น้องเด้อเบิ่งเอา ได้เลยเฮ้ย โอ้ยมึงน้องกูนับเงินเลย มึงขายอีกตัวไหม ได้อีกตัวแล้ววันนี้
10 กว่า 10 กว่า
<laughs> น้องเฮาอะเอา เต็มรถอายะคือเก่ามื้อนี้ ไป นี่ก็นับเงินนับกันจนขี้คร้านนับ เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับผมมื้อนี้งัวเลี้ยงขายดีพี่น้องงัวเลี้ยงเด้อไปเข้ามานำกัน ปกติผมสิบ่ได้ขึ้นไลฟ์ทาง YouTube แต่ว่าวันนี้ขึ้นไลฟ์ YouTube จักหน่อยหนึงก่อน ไปแล้ววะนี่ มาเบิ่งตัวนี้เด้อตุ่ม ใส่ละมันใส่ละ แม่ลูกบ่
บ่ ลูกเขาบ่
แยกกันหมดเลยบ่แม่นแม่ลูกกันบ่
แยกนี่ก็แยกลูกไปแล้วนี่ก็
โอ้ทุกโตมี
แยกลูกหมดจะโตนี่
อีโค้งเท่าไหร่อีโค้งเท่าไหร่
ร้อยหมื่น
10,500
ตัวนี้ก็1,500
ซ้ำกันเลยเนาะ
ตัวนั้น5,000
ตอนนั้น15,000ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
ครับ
เออเอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเบิ่งยาวเบิ่งกันยาวพี่น้องราคางัว ผมมาเบิ่งว่านแล้ว งัวอ้วนขายดี
ครับ
<laughs> อ้วนขายดี ส่งเวียดเด้
ครับ
แต่ทั้งไอ้มาตอนนี้มาเลงหยุดการส่งอยู่เพราะว่ามันออกบ่ได้ ออกบ่ได้อะเอาพี่น้องเด้อเบิ่งราคากันทวนไหมอ้าย ตัวน้อยเท่าใด
ตัวนี้1,100
1,100
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้5,000
5,000
ตัวนี้ก็1,100คือกันนั่นแหละ
1,100เนาะเอา
1,000 1,100
ใส่เลขมาใส่เลขมาก่อน
093
093
397
397
3468
3468โทรมาในระวังเวลาผมไลฟ์สดอยู่พี่น้องครับ
เท่าไหร่ซื้อ
เท่าใดเฮ้ย
ฮะ 19,500นี่ห้อง ว่าหารต่อพอดี มันเป็น20,000เด้หมื่น
ต่อรองเท่าใด
ว่าหารต่ออย่าง คุณเอามาถือครับมาหารต่อ
เออเอาเบิ่ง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 
มันสิว่าง้อก็อนาคตส่งสางมันสมมาลูกมัน เรื่องที่มันเป็นหยังมันถือหมื่นกว่าบาท
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับผม 19,000 เครื่องได้อยู่เครื่องได้อยู่เครื่องได้อยู่
ไหนล่ะ12,000แล้วหายตัวพุ่นว่ารถยางหรอก
เวียดมันก็มาหาซื้ออยู่เนาะ
เอาสิพี่ เอา 4,000ได้บ่
<laughs> ต่อ14,000อยู่มันต่ออยู่เด้อพี่น้องบ่ว่าไปวนเพิ่นดอก
อืมเจ้ายัง
อย่าเล่นติล่ะ เอามาอีกตัวได้มื้อนี้เอามาอีกตัว
หวง มาหาทำไมกระปองกระแปง
ได้ขายแหน่แล้วบ่
ว่าได้ขายพ่อโต
อ๋อมันเพิ่ง6โมงกว่าๆเองใจเย็นจั่งได้ขาย ไสตัวใดไล่เสนอราคาเบิ่ง
นี่แม่ลูก 13,500
แม่ลูกบ่ แม่ลูก 13,500 โอ้ยตอนนั้นอย่าไปยอกันเจ้า ตลาดส้มป่อยนี่บ่เคยขาดความอบอุ่นพี่น้องครับแหย่แฮ่งแหย่แฮ่งม่วนตั่วเนาะ
<laughs>
เออแฮ่งแหย่แฮ่งม่วนตั่ว ตัวนี้15,000หมื่นเท่าใดก็
13,500ครับ
13,500
ต่อได้อีก ลูกแม่
ลูกกับแม่เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอานำกันเด้ ในระหว่างนี้ผมบ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องทางบ้านเด้เพราะว่า <laughs> มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งอีกไลฟ์สดไปอยู่ไสตัวนั้นไสตัวหนึ่งตัวนี้
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้15,500
ตัวนี้ 15,500 บ่
แม่น
เออเอา นี่แม่นบ่ตัวนี้ ตัวกลางนี่
บ่แม่นผมแม่นผมยำลูกผมอยู่ไกลผม
บ่แม่น โอ้หลายโพดเนาะ
นั่น
มาฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านอ้าย
93
093
387
387
8897
8897เบิ่งพี่น้องครับตัวนี้งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเด้อผมอยู่คนงัวเลี้ยงอยู่ มีลูกมา3ตัวเลยนี่ เนาะ ตัวที่3 ตัวนี้เนาะเออเบิ่งเขามันรู้
ตัวที่สามนี่ละ
เนาะเบิ่งเขาสังเกตง่ายพี่น้อง เบิ่งเอาตัวนี้พอเอาอยู่พี่น้องพอไปเลี้ยงอยู่เนาะ อุ้ย บ่เคยเข้าสนาม <laughs> ฟัดฟัดฟัด
อืม
ใช่แหละพอตอนนั้นสีบักตาลของพ่อบ่
แม่น
หลายปานใด
20,000
20,000บ่
แม่กับลูก
แม่ลูกลูกแม่บ่
ลูกแม่
ลูกแม่เด้อพี่น้อง
ราคาห้อง
จัก ห้องไว้ 20,000 ไว้ให้พี่น้องสามารถได้ต่อ
แม่น เออพี่น้องทางบ้านต่อ
ท้ายในที่นี้นี่พี่น้องเดี๋ยวเขาใกล้กว่านี้บ่ได้เดี๋ยวงัวมันสิต่อมนะเบอร์มาพอมา
เออ
โทรศัพท์
088
088
594
594
อ้าวบ่แม่นเว้าผิด
เอามาใหม่
เออ94 942
เอาใหม่เอาใหม่
เออ 088เออ942
ครับ ครับ
เออ6504
ขอบคุณหลายพ่อให้มาเด้อพ่อเด้อให้มาเด้อพ่อเด้อเอา มาต่อไปมาลูกมา ดึงออกมาดีๆ
รถเยอะเด้อ
โอ้ยมื้อนี้งัวเลี้ยงหลายพี่น้อง ครับครับครับผมครับผมครับผม
ส่งฮอดบ้านก็ได้ส่งหม้องใดก็ได้
ครับผมครับผมครับผม ป๊าด งามบ่งามบ่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเด้อ ได้ไปไหนเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย ฮะ 22,000ขายแล้วบ่ ส่งใส่ โอ้ยมันซื้องัวเลี้ยงเนาะมื้อนี้มันซื้องัวดีเลยมื้อนี้พี่น้องมึงเด้อ22,000ขายไปเรียบร้อยแล้วนี่ ส่งนี่พี่น้องมึงเด้อ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง เรียบร้อยรอเฮ็ดบัตรเนาะนี่คลิปติดคลิปตัวที่8 SQ ตัวที่8ส่งเวียด แจ้งพี่น้องนิดนึง มื้อนี้เพชรบุรีราชบุรีมาเลบ่ออกเด้อพี่น้องออกเวียดอย่างเดียวมื้อนี้เพราะว่ามาเลตอนนี้ปิดด่านอยู่บ่ทันออกนะ พวกในห้อยเพชรบ่มามื้อนี้ <laughs> มาหน่อยตัวนี้22,000ส่งเรียบร้อยแล้วครับผม ไปยาวๆยาวๆกันเลย นี่ก็แดงๆแดงๆจำๆเลย แดงๆจำๆ ได้ไปไหนเฮ้ยตัวนี้ อุ้ย ได้ไปไหนวะ
แต่มัน
ได้ไปไหนตัวนี้
อันนี้เปิดไว้28,500ครับ
28เนาะ
แม่นครับ
28,500
CY096ครับตัวนี้
96บ่
แม่นครับ
โอ้
หนาๆตึกๆเลยครับ สาวฟันน้ำนม
ลูกเด็ดของอีสานเลย CY96พี่น้องเนื้อหนังมาเต็มๆเนาะ เม็ดสีดีเม็ดสีดีจำๆเลย เม็ดสีดีพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเด้อ CY96 โอ้ยเนาะ เนื้อหนังมาเต็มๆเลย สายเลี้ยงง่วงงามฟันน้ำนมเนาะ
สาวฟันน้ำนมครับ หาบ่มีหรอกครับน้ำบ้าน
สุดยอดเลยพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเด้อ
แม่เพิ่นหน่อยเพิ่นด่าพร้อม500แล้วพ่อเราบ่เป็น
เออเอาเบิ่งหมดเนี่ยสิเว้าสูงเท่าใดไว้แต่วัดมาเฮ้ย
สูง143
143 143จำๆเลยพี่น้องเอาเบิ่งเอาดูกัน บ่ได้มโนพี่น้องบ่ได้มโนได้เบิ่งเอานำกันนี่ สูง143กว่าๆ เบิ่งแข้งขาหน้าตานมสีน้ำลางดีเอาเบิ่งเอาบ่แข้งขาเอาพี่น้องครับ
ว่าระวังระวังระวัง
เตะเอาที่ตัวนี้อีห่านี่ มันเตะนี่แม่นบ่ อีนี่ เอาใส่เบอร์มา
083ครับ
083
364ครับ
364
5091
5091เท่าไหร่ราคาทวนไหม
28,500ครับ
285ได้อพี่น้องครับเอาดูเอา ยาวๆพี่น้องครับดูช่องโชคดีเด้อตอนนี้ไลฟ์สดทั้งสองช่องเลย Facebook YouTube พร้อมกันเลย คือไลฟ์สดทั้งสองช่องเลยพี่น้องครับดูนำกันยาวๆผมสิบ่ได้เปิดคอมเมนต์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งแหน่เพราะว่า ผมถือมือโทรศัพท์สองมือน่ะ
คู่นี้เหรอ
เปิดพี่น้องดูสวยๆไหม สวยๆสวยเลย
7,000ได้ไหม สุดๆเท่าไหร่
ดู เท่าไหร่ล่ะพอ
30,000
โอ้เวียดเขาเว้ย
โอ้ยตัวเดียวนี่ สามมัน
เวียดแม่มันเวียดมันซื้อ อ๋อเดี๋ยวหนีจากวงนี้ก่อนนี่เขาซื้อแล้วครับนี่ซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว เวียด ย่างจนสนามสิสุด มื้อนี้ภาคใต้บ่เข้าได้พี่น้องเพราะว่า
มันหายพันแล้วมันบ่ใครเลย
งัวออกบ่ได้นะงัวออกมาเลบ่ได้ครับบ่มากัน
ประตู
เท่าใดล่ะคุณแม่เอ้ยคุณแม่ คุณแม่คนสวยเท่าใด
ค่ะ
ฮะ
13จ้ะ
13บ่
อยากต่อรองได้
13,000โอ้13,000 13,000งัวยาย13,000มีลูกมาหนึ่งตัวแล้วดูจากเขามีลูกมาหนึ่งตัว เออสวยอยู่พี่น้องพอเปิดออกมาแล้วสวยอยู่ ดมใหญ่มันมีลูกมาหนึ่งตัวเนาะยายเนาะ ตัวเลือกมันตัวเดียวตัวบ่ได้พี่น้องเขาบังหนึ่ง13ขายลูกไปแล้วหกหางยายมีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่จ้ะ
ใส่มา
093
093
808
ครับ
6691
ครับผมโทรมาพี่น้อง
ศิลาราชจ้ะ
ศิลราช13,000เด้อพี่น้องเด้อ13,000
อยากก็ลองได้จ้ะ
มีลูกมาหนึ่งตัวแล้ว โอ้ยงัวหลายแห่งพี่น้องมื้อนี้เด้องัวหลายแห่งครับ หลายอีหลี หมดแนวสิเว้ามื้อนี้หลายแห่งครับจักสิทายตัวใดแน่พี่ก็แม่น ซ้ำสร้างเท่าใดล่ะพอตัวนี้
39แม่ไข่พ่อ
แม่ไข่เลยบ่
เออ8 เดือนล่ะ
ป๊าด 8เดือนพี่น้อง
นี่สองแม่ แม่ละ8 เดือน
แม่ละ8เดือนกว่าเอาเบิ่งซื้อสิไว้นี่8เดือนกว่า อู้อันตรายอันตราย8เดือนกว่าห้องเท่าใดล่ะพ่อเอ้ย
แม่
ห้องไว้เท่าใด
คู่นี่บ่
ฮะ
คู่นี่บ่
ครับผม
คู่นี่เขาว่า70,000
70,000บ่
อืม คู่นี่
วานไปไว้70,000นะพอเนาะ พอมีเลขโทรศัพท์บ่ ใส่ให้เบิ่ง
062
062
11
11
33
33
539
539เอาโทรมาพี่น้องครับผม